วิญญาณกับผีคือสิ่งเดียวกันไหมคะ ง่ายมากคำถามง่ายๆแต่หนูเองก็ยังสับสนเลย
ตอบยากมากครับจริงๆแล้ว
อ้าวเหรอคะตายแล้ว
เนื่องจากว่ามันก็แล้วแต่ว่าคนนิยามว่ามันคืออะไร
อ่า
อ่าถ้าเราบอกว่าคำว่าวิญญาณถ้าคนเข้าใจว่าเออมันเหมือนแคสเปอร์ลอยๆขึ้นมาอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
เอออันนี้คือเป็นความเข้าใจที่ไม่รู้อาจจะดูแบบเป็นหนังหนังการ์ตูนนิดนึงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะแต่คำว่าวิญญาณน่ะจริงๆขันธ์ห้าของมนุษย์ ขันธ์ห้ามีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณวิญญาณคือสิ่งที่เราไปจับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเช่นหิวว่าเราไปรู้ว่าหิว
ค่ะ อ่า
อารมณ์ที่เราไปรู้ว่าเราหิว
อ่ะ
เรารู้ว่าเราง่วง
ค่ะ
เรารู้ว่าเราอิ่มเรารู้ว่าเราปวดท้องเรารู้ว่าเราอิ่มอะไรพวกนี้ไอ้นี่เขาเรียกวิญญาณ
อืมคือขันธ์ห้า
เห็นไหมฮะ ใช่อันนั้นเพราะนั้นถ้าถ้าถามผมว่าวิญญาณคืออะไรผมตอบมาอย่างนี้แหละว่าจริงๆแล้วมันคือหนึ่งในขันธ์ห้า
อืม
ซึ่งมันเกิดอาการที่เกิดขึ้นเราไปรับรู้อาการที่เกิดขึ้นซึ่งมันมีอยู่ในทุกๆคน
ค่ะ
ก็ไม่ได้แปลกอะไร
ก็ไม่ได้แปลกอะไรแล้วผีล่ะคะคุณหมอผีคืออะไร
ครับ ผีถ้าในความหมายผมนะในความหมายคนอื่นผมไม่รู้เหมือนกันแต่ถ้าผีเนี่ยหมายถึงว่าเอ่ออะไรก็ตามใครก็ตามที่สมมติเสียชีวิตไปแล้วแล้วเราก็จะชอบคิดว่าคนคนนั้นยังอยู่
ค่ะ ค่ะ
อยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนี้หน้าตาเป็นอย่างนั้นหน้าตาเป็นอย่างนี้มาหลอกเราอะไรก็ว่าไปแต่ในความหมายของผมก็คือว่าเอ่อจิตของคนเราเนาะคือจิตเรามันจะไปรวมกับขันธ์ห้าเนาะเป็นเป็นมนุษย์คนหนึ่งขึ้นมาลักษณะนิสัยเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยพอเสียชีวิตไปแล้วโดยธรรมชาตินะถ้าโดยธรรมชาติเนี่ยจะไม่มีคำว่าผีหลงเหลืออยู่เพราะว่าเขาก็จะแตกสลายหายไปเหมือนรูปเราก็เห็นว่าเป็นร่างกายเป็นซากศพอยู่
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
อืม
ใช่ไหมฮะ เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็ไปก็จบไม่มีอะไรเหลืออยู่มีแต่จิตเนี่ยมันจะไปรวมกับขันธ์ห้าใหม่
อืม
ก็เป็นบุคคลใหม่เป็นสัตว์ตัวใหม่เป็นอะไรก็ว่านไป
อื
อันนี้คือ
อืม
ม
ทฤษฎี
อืม
ความหมายคือถ้าสมมติว่าคนคนหนึ่งเสียชีวิตแบบไม่ปกติหรือมีความยึดติดอะไรมากเป็นพิเศษ
อืม
แบบหวงแบบหวงมากๆอ่ะ อ่าเขาก็จะเอาจิตของเขาเนี่ยแล้วแล้วเขามีสัญญาความจำได้หมายรู้ว่านี่ที่ดินของของกู
อ่า
อ่ามีเวทนาจำได้ว่ารักที่ดินนี้มาก
ค่ะ
เอ่อมีสังขารปรุงแต่งว่านี่คือของกูเขาก็จะแบบเหมือนมีความยึดติดเหมือนเราเรายึดติดอะไรสักอย่างสิบปียี่สิบปีที่ผ่านมาคนรักในอดีตอะไรเงี้ยครับ
อืม
อื
เขาก็เราก็จะไปอยู่ตรงจุดนั้น
ม
อืม
ช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้น
อืม
อันนั้นอันนั้นในความหมายผมนะเรียกว่าผีแค่นั้น
ค่ะแล้วคราวนี้ในในแง่ของสิ่งที่เรากำลังพูดว่าเอ้ยฉันเจอคนนั้นคนนี้เช่นสมมุติว่าอ่าบุพการีเสียเนาะ
อ่า
อืม
สามวันห้าวันเจ็ดวันแล้ววิ่งกลับมาหาเราเนี่ยอันนี้
อืม
ก็เริ่มเห็น
เท่ากับว่ามันคือจินตนาการทางความคิดหรือแบบว่ามันโดยมนุษย์เนี่ยแหละก็กำลังมีจิตที่ผูกติดกับ ที่เรากำลังคิดว่าเนี่ยคือผี
อืม
อืม
กลับมาเหมือนกันค่ะ
จริงๆเรื่องนี้เออจริงๆเรื่องทุกเรื่องที่เราคุยกันเนี่ยพระพุทธองค์อ่ะพระพุทธเจ้ามีบอกไว้หมดครบทุกอย่าง
อือฮึ ค่ะ อือฮึ
เช่นกรณีนี้ก็เหมือนกันพระพุทธองค์บอกว่ามันเกิดขึ้นได้สามกรณี
ค่ะ
ค่ะ
หนึ่งก็คือเกิดจากจิตใต้สำนึก
อืม
เราเราแบบมีความฝังใจจำอะไรได้สักอย่างนี่ก็ว่ากันไปมันก็จะพอเรารู้ว่าเสียชีวิตปุ๊บเนี่ยมันเหมือนมันคิดเยอะๆมันก็ขับออกมาก็
ค่ะ
อืม
ไม่ได้แปลก สองก็คือเกิดจากอุปทานที่เราสร้างมันขึ้นมาแล้วมันจะเป็นอุปทานหมู่เสมอ
อืม อ่า
เช่นมีคนคนหนึ่งตายก็จะแบบว่าเอ้ยเพื่อนฝันถึงฝันถึงเออใช่เราก็ฝันถึงเหมือนกันอีกคนนึงก็เออใช่ก็เพิ่งฝันเหมือนกัน
เสมอ
อืม
มันจะเป็นอุปทานหมู่โดยธรรมชาติ
ค่ะ
ไม่ได้แปลกอีกเหมือนกันอันที่สามก็คือเป็นกรณีเขาเรียกว่าสัญญาที่อยู่ในขันธ์ห้าเนี่ยแหละ
อ่า
เพราะเราจำได้จำได้เรามุติเราเป็นพ่อเราพอเรากลับมาที่บ้านเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยฉันได้กลิ่นพ่อว่ะ
อืม
เฮ้ยฉันรู้สึกเหมือนพ่อเดินผ่านว่ะมันคือสัญญาความจำได้หมายรู้หนึ่งในขันธ์ที่มันแสดงออกมา
อืม
แค่นั้นเลยครับ
ค่ะอ่าแล้วในกรณีสมมุติว่าอย่างเงี้ยมันมันเป็นในลักษณะของว่าคนที่อยู่ในครอบครัวเราเนอะหรือคนในความสัมพันธ์แล้วในบางกรณีที่ผู้คนบอกว่าเฮ้ยฉันไปในที่ที่หนึ่ง
ค่ะ
อืม
อาจจะสมมุติขับรถอยู่แล้วเหมือนแบบว่าจะเลี้ยวโค้งหักศอกแล้วหลับในแล้วอยู่ดีปุ๊บเหมือนได้ยินเสียงบางคนว่า
อืม แล้วเห็น
มาสะกิดมาตื่นเงี้ยเพื่อให้เราแบบคนว่าอันเนี้ยในกรณีที่มันไม่ได้รู้จักกันเงี้ย
อืม อือฮึ
เป็นไปได้ไหมว่าอันนั้นคือผี
คือถ้าถามผมว่าเป็นไปได้ไหมคือผมไม่รู้นะแต่ก็ถามว่ามี
ค่ะ ค่ะ
probability หรือเปล่าก็มี probability ที่เป็นได้
อ่า
อืม
ซึ่งเราไม่รู้อะไรเงี้ยอืม
ค่ะ
เหมือนความฝันอะ
อ่า
เราก็ฝันแล้วก็บอกว่าเออคนนี้มาบอกนู่นบอกนี่อะไรนี้ใช่ไหมเราจะไปรู้ได้ไงว่าฝันนั้นมันจริงไม่จริง
ค่ะ อื